แอมบี้กับโซโย11 ได้เจอกันแล้ว ฝั่งหนุ่มๆตีกันเอง ส่วนฝั่งสาวๆมีแต่รักแรกพบเต็มไปหมด Ladies and gentlemen คลิปนี้จะมาสรุป live patch 1.6 ของเกม Zenless Zone Zero ที่จะมาในวันที่ 12 มีนาคม โดยจะแบ่งหัวข้อให้เห็นดังนี้ ส่วนโค้ดแปะไว้ให้ใน description เรียบร้อยแล้ว หรือจะรับผ่าน HoYoLAB ก็ได้นะสะดวกดี แล้วไม่รอช้ามาเริ่มกันเลยครับ ตัวละครระดับ 5 ดาวตัวแรก แอมบี้ร่างทอง รักแรกพบครั้งที่ 4 ธาตุไฟฟ้าสายโจมตีรุนแรง แม้ชุดจะเปลี่ยนไปแต่ใจที่มีให้เบอร์เกอร์ไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อยิ่งโจมตีศัตรูตัวเดิมซ้ำๆ จะเป็นการเติม mark ให้เต็ม แล้วจะ stack ได้ 3 ชั้น เมื่อแอมบี้ใช้ skill ใส่ตัวที่มี mark จะโจมตีแบบ slash อย่างรวดเร็ว สร้าง damage ไฟฟ้ารุนแรงและนำ mark ออก 1 ชั้น การกด skill EX ค้างจะปาดาบออกไปเป็นรัศมีวงกลมไม่ใช่แป้งโยคีนะ แล้วแปะ mark ใส่ศัตรูให้ครบ 3 ชั้น เมื่อโจมตีศัตรูที่มี mark ครบ 3 ชั้น จะโจมตีสายฟ้าแลบสร้าง damage รุนแรงและนำ mark ออกทั้งหมด ทุกครั้งที่นำ mark ออกจะเกิด damage ใหม่ชื่อ After Shock ซึ่งต้องดูตอนเข้าเกมอีกทีว่า mechanic เป็นยังไงกันแน่ ulti จะโจมตีรุนแรงและแปะ mark ใส่ศัตรูให้ครบ 3 ชั้น สไตล์การเล่นแอมบี้จะเป็นการโจมตีแปะ mark ใส่ศัตรูและเอา mark ออกเพื่อสร้าง damage รุนแรง ตัวต่อมาทริกเกอร์รักแรกพบครั้งที่ 17 ธาตุไฟฟ้าสาย stun ผู้ที่ตาเกือบบอดสนิทจากการโดนอีเทอร์กัดกร่อน แต่ไม่เห็นหน้าก็รู้ป่ะว่าน่ารัก การโจมตีปกติค้างจะเข้าสู่โหมด sniper ลากหัวคมๆ ยิงศัตรูและสะสมแต้มที่ชื่อว่า Purge ระหว่างยิงหัวคมๆ สามารถกดทิศทางเพื่อหลบการโจมตีของศัตรูได้ เมื่อปล่อยการโจมตีปกติจะถอยหลังตั้งปืนยิงอย่างเฟี้ยวปิดฉากศัตรู แล้วทำให้เกิด Quick Assist ให้เพื่อนเข้ามาสู้ต่อ เมื่อเพื่อนใช้ท่าโจมตีเหล่านี้โดนศัตรู Trigger จะใช้แต้ม Purge จำนวนหนึ่งสร้าง damage Aftershock แต่ถ้าเพื่อนใช้ท่าโจมตีรุนแรง Trigger จะสร้าง damage Aftershock แรงกว่าเดิมและเพิ่ม Daze ใส่ศัตรูจำนวนมาก แล้วเมื่อ Aftershock ของ Trigger โดนศัตรูจะเพิ่มตัวคูณ damage ด้วยนะ ไม่จำเป็นต้องให้ศัตรูติด stun ก่อน Skill EX จะเปิดโหมด Coordinated Support 8 วินาที ที่จะทำให้การโจมตี Follow Up ของ Trigger ไม่มี cooldown และไม่กินแต้ม Purge ulti จะยิงหัวคมๆ และเปิดโหมด Support นาน 12 วิทำให้สไตล์การเล่นจะเป็นการสะสมแต้มเพื่อเปิดโหมด Support ช่วยเพื่อนปั๊ม damage และ Daze ให้ไม่ขาดสาย และตัวสุดท้าย rank A พอลครารักแรกพบครั้งที่ 16 ธาตุกายภาพสาย stun และได้กลายเป็นเบคนล่าสุดในแก๊งนักบิด คิดถูกปะเนี่ยที่ย้ายแก๊ง เมื่อพอลคราใช้ skill EX Assist Follow Up Chain Attack หรือ ulti จะเข้าสู่โหมดนักล่าหลังจากสลับตัวละคร เวลาเพื่อนใช้ skill ธรรมดาหรือ skill EX พอลคราจะช่วยเข้ามาโจมตีแวบๆได้มากสุด 6 ครั้ง จากแต้มโดริโตสที่เห็นด้านซ้ายบน ซึ่งจะทำให้ Daze ศัตรูเพิ่มเร็วขึ้น และถือว่าเป็น damage Aftershock เมื่อสลับตัวละครกลับมาที่พอลคราจะเป็นการออกจากโหมดนักล่า ulti จะเป็นนักล่าน่ารัก ยิงปืนคู่ใส่เป้าหมาย ซึ่งน่าจะสร้าง Daze ใส่ศัตรูจำนวนมาก สไตล์การเล่นจะเป็นการช่วยแจมการโจมตี สร้าง damage และปั๊ม Daze ได้เร็วขึ้น แล้วในอนาคตจะมี trailer ของทั้ง 3 คนด้วย รอติดตามกันได้ Banner ครึ่งแรกจะเป็นแอมบี้ร่างทอง ตัว rerun เป็นเบอร์นิส ส่วนตัวระดับ A จะมีพอลครากับเบน นี่ตู้เฟอร์รี่นี่หว่า แล้วย้ำว่าพอลคราอยู่ในครึ่งแรกนะ เบอร์นิสเลย rerun เร็วกว่าชาวบ้าน ครึ่งหลังจะเป็นทริกเกอร์ และตัว rerun เป็นจูเยน ส่วนตัวระดับ A จะเป็นลูซี่กับบิลลี่ ที่บิลลี่ผมว่าน่าจะใกล้เข้าร่างทองขึ้นทุกทีละ W Engine ใหม่ของทั้ง 3 คน ของแอมบี้เสียดายไม่ใช่รูปเบอร์เกอร์ ของทริกเกอร์เป็นหมวกกันน็อก และของพอลคราบอลมีหนาม มาดูที่เนื้อเรื่องหลักส่งท้ายในเรื่อง 1.0 เราจะได้รับคำขอจากเจ้านายแก๊ง maid ให้เข้าไปร่วมงานประมูล เพื่อประมูลของชิ้นหนึ่งมาให้ได้ โดยผู้ร่วมประมูลจะมีนานามิจากจูจุสึไคเซน ลาฟทาเลียจากผู้กล้าโล่ผงาด เซจากวาโลแรนต์นานามิ2และรักแรกพบครั้งที่ 18 โดยความช่วยเหลือจากท่านนายก เราจะได้พลังตัวเองกลับมาบางส่วนให้มีกินมีใช้ ยังไม่รู้นะว่าพลังอะไร อาจจะวิ่งได้นานกว่าเดิมแล้วไม่เหนื่อย การประมูลครั้งนี้จะเป็นการแข่งขันระหว่างหลายขั้วอำนาจ รวมถึงแก๊ง Mockingbird ที่น่าจะมาเป็นแก๊งใหม่ให้เล่นในอนาคต 2 ตัวฮิวโก้กับวิเวียน ฝั่งฮิวโก้ดูมี something ในอดีตกับไลคอน ส่วนวิเวียนน่าจะกลายมาเป็นหนึ่งในฮาเร็มไวส์ตามเคย แล้วก็มีเนื้อเรื่อง Agent 2 คน เนื้อเรื่องแอมบี้ร่างทองโซเยอร์11 เจอปัญหาบางอย่างและหายตัวไปทำให้แอมบี้กับทริกเกอร์เป็นห่วงมากเลยร่วมมือกันตามหา แต่ตามไปตามมาดันขุดเจอปมอดีตของแอมบี้ ความลับของแก๊งที่ตัวเองเคยอยู่ และเรื่องราวระหว่างแอมบี้กับโซเยอร์11 ที่ทั้งหมดนี้ผมเดาว่าทั้งคู่ไม่ได้เป็นพี่น้องกันแต่เป็นโคลน เพราะแอมบี้ก็เกริ่นๆในไลฟ์ว่าเป็นพี่น้องกันแต่ไม่ได้มีความสัมพันธ์เป็นแบบญาติพี่น้อง เห็นใน trailer มีฉากโซเยอร์11 เอาดาบแอมบี้ไปใช้ด้วย อย่าบอกนะว่ามีท่าประสาน ดีไม่ดีพูดแจ็คพอตก่อนโจมตีอีก ส่วนเนื้อเรื่องทริกเกอร์จะเป็นการย้อนอดีตตอนที่เราเปิดร้านแมงป่องรับคำขอใหม่ๆ เราได้พบกับหญิงสาวสวมผ้าปิดตาคนหนึ่งแล้วตกอยู่ในที่นั่งลำบากเพราะคำขอลึกลับบางอย่าง ซึ่งจะโชว์ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างเรากับทริกเกอร์ที่มีมาช้านาน มาที่ gameplay มีรูปโปรไฟล์ใหม่ของทั้ง 3 คน จีบทริกเกอร์กับพอลคราได้ตั้งแต่ patch นี้เป็นต้นไป ส่วนแอมบี้ร่างทองจะแชร์ความสัมพันธ์กับแอมบี้ร่างเบอร์เกอร์ เลยไม่จำเป็นต้องจีบใหม่ ส่วนของโซเยอร์11 จะปลดล็อกความสัมพันธ์เลเวล 4 ใน patch นี้ ซึ่งแน่นอนว่าจะมีวอลเปเปอร์ของทั้ง 4 คนให้ปลดล็อกด้วย ดิสใหม่ 2 เซต Shadow Harmony ที่น่าจะใส่ได้ทุกตัวที่มาใหม่ใน patch นี้ กับ Phaison's Melody ที่น่าจะใส่ให้วิเวียนมั้ง เห็นสีม่วงๆเหมือนกัน และยังไม่มีใครเหมาะใส่เซต4เลยตอนนี้ มีห้องฟาร์มวัตถุดิบมอนใหม่ น่าจะสำหรับแอมบี้ อัปเดต Hollow Zero ใหม่ มีบอสใหม่เจเพตโต เราจะต้องตีมือกับหางเพื่อให้บอสเข้าสู่โหมดหุ่นเชิด และจะมี phase กางม่านเป็นวงกลม เมื่อตัวละครโดนม่านจะเคลื่อนที่ช้าและใช้ skill ไม่ได้ แล้วเมื่อบอส summon ลูกน้องมาช่วย ให้รีบกำจัดลูกน้องให้ทันเวลาก็จะทำให้บอสเงิบ อัปเดตใหม่เพิ่มความยากระดับ 6 ให้เล่น มีกลยุทธ์การสำรวจใหม่ เพิ่มอุปกรณ์ใหม่สำหรับอีฟลิน แอสตรา เจดและคอริน ทำให้แอสตราปล่อยคาเมฮาเมฮาได้ หรือคอรินไถพื้นแบบดิจิตอล นอกจากนี้จะมีโหมดพิเศษที่จะโยนเอฟเฟกต์แปลกๆให้ท้าทาย เช่นดู map ไม่ได้หรือเลือดเพิ่มตามจำนวนเงินที่มี Event รอบนี้ Event Hollow Zero เหมือนของ patch 1.5 ที่จะให้เล่นตัวละครที่มีอุปกรณ์ครบ โดยรอบนี้จะเพิ่ม 4 ตัวละครก่อนหน้านี้เข้าไปด้วย มีพื้นที่ใหม่ มีสล็อตให้หมุน และมีลูกเล่นใหม่ๆ ให้เราไปพบด้วยตัวเอง การฉายพิเศษของแอมบี้ที่ให้รางวัลจำกัดเวลา การฉายพิเศษของทริกเกอร์จะมีให้ยิงปืนนึกว่าเล่นนิเกะล่างหัวคมๆ เติมเต็มความฝันของน้องแบงบู โหมดต่อสู้ที่มีมุมมองเหมือนเล่นเกม MOBA แล้วมีแบงบูที่เป็นเจ้าของ Event ช่วยยิงศัตรูอยู่ข้างๆเราด้วย ยิ่งเล่นไปเรื่อยๆจะยิ่งปลดล็อกอาวุธให้น้อง ที่จะให้เอฟเฟกต์เวอร์วังอลังการขึ้น เมื่อเล่นผ่านจุดที่กำหนดจะสามารถกดรับพอลคราฟรีได้ ช่วยแบงบูให้เลิกเบียวและเลิกทำลายกระจกร้าน Event ถ่ายรูปแบงบูหามุมต่างๆที่กำหนดไว้ ช่วยคำขอน้องคอริน จัดทีมต่อสู้เป็นห้องๆ เลือก buff ที่ใช่เหมือน Event ก่อนๆ ช่วยพอลคราให้ผ่านโปร แก๊งนักปิดจะใช้งานพอลคราในฐานะเบ๊คนใหม่ โดยเราจะต้องมาดูคำขอแต่ละคนว่ามีอะไรบ้าง login 7 วันรับม้วนฟิล์มเปิดกาชา 10 ใบในครึ่งแรก และบูปอง 10 ใบในครึ่งหลัง และฟาร์ม 2 เท่าทั้งวัตถุดิบอัปเกรดตัวละครและ Disk Drive มาดูที่ความเจริญ ในห้องฟาร์มวัตถุดิบมอนของตัวละคร rank S ตู้ limited ในช่วงนั้นจะมีให้เปิดโหมด Burnout ซึ่งจะให้เราใช้พลังงาน 2 เท่าในการฟาร์มเพื่อรับของ 2 เท่าเช่นกัน พูดง่ายๆคือประหยัดเวลาฟาร์มไปรอบหนึ่ง ปรับหน้าอัปเกรด W Engine ใหม่ให้เวลาอัพเลเวลจะได้เห็นโมเดลไปด้วย ถ้าใครงงว่าเมื่อก่อนเป็นยังไงหน้าตาเป็นแบบเนี้ย ปรับให้เวลาอัพเลเวลตัวละคร W Engine หรือ Bangboo จะไม่ปิดหน้าต่างลงทุกครั้งเมื่อถึง milestone จุดหนึ่งในที่สุดก็แก้สักที ปรับหน้าการตั้งเป้าหมายการปั้นตัวละคร ให้เวลาฟาร์มเสร็จจะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าของขาดอีกเท่าไหร่ และการกดกลับไปพัฒนาตัวละครผ่านแผนฝึกพิเศษ จะตัดไปที่หน้าอัปเกรดเลย ก็จบแล้วครับคลิปนี้ เป็น patch ที่ไม่พักเท่าไหร่นะเอาจริงๆ คอนเทนต์ฝั่งเนื้อเรื่องก็แน่น ฝั่ง gameplay ก็มี Hollow Zero ใหม่อีก ส่วนตัวคิดว่า patch นี้น่าจะยังไม่ใช่ patch สุดท้ายก่อนขึ้น 2.0 นะ เพราะเหมือนเนื้อเรื่องรอบนี้จะแบ่งเป็น 2 part แต่เป็นยังไงก็รอดูแล้วกัน ใครเปิดแอมบี้ร่างทองหรือ trigger ก็มาบอกกันได้นะ ส่วนผมคงเหมาทุกตัวเพื่อต้อนรับทุกคนเข้าสู่หมามะพร้าว family อย่างเท่าเทียม ขอบคุณทุกคนที่สมัคร member กันเข้ามา และหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามหมามะพร้าวด้วยนะครับ